You have all the documents of return visa. Document, the files for the return visa. 啊，OK OK，对，他所有材料都好，你就带他去，呃，去窗口就好。说 so after after uh the uh the security check, after the immigration, you need to ask them immediately for the office. Yeah, so that's immigration office for your returning visa. 他那个窗口是移民局的那个移民局的那个办公室，你就带他，让他自己去就好了，好不好？你在那边等他就好了。在那边等他，有问题打我微信啊。
ดูกล้องนี้ที่เท่าไหร่
อ่าเร็วสุดท้ายแล้วเร็ว เร็วเร็วใครจะร้องไห้เข้ากล้องมาเลย
อย่าร้องไห้นะมันจะไปแล้ว
จะได้ให้วงดูด้วยนะ
ขึ้นนี่ใช่จะมีขึ้นนี่ได้ป่ะ
อืม
ที่เอาขึ้นไม่ได้นะ ปีเปล่าเดียว ไปห้าปีเปล่าเดียว
โอ้ยมีโหลดใบใหญ่สองใบ
อ๋อ
ไป
มาสลามมาสลาม ได้ไปไหม ได้ไปไหมเนี่ย
เอายินสลามแล้ว
จากพระเก่าเลย
ไปแม่ล้อคุ้มครองเดินทางปลอดภัย ไคโรจงเจริญ
ไปตามไปถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนู้น
มาแล้ว